สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนะคะ <coughs> ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้คือไพ่เลอนมองและไพ่ทาโรตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะโอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีพิจิก ช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ โดยสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงแล้ว ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ตัวท่านนี้จะอยู่สุขสบายดี อยู่ดีกินดี มีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดีนะคะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดีอยู่สุขสบายดีมากๆเลยเป็นปลื้มในความเป็นอยู่สุดๆเลยแหละ ทีนี้มาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูในเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานนั้น ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานอยู่บริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะ หรือทำรับราชการ ด้านธุรกิจการงานของท่านช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงเดือนที่ท่านนี้ต้องการอยากจะได้ตำแหน่งท่านก็จะได้ หมายถึงมันงานมันจะเจริญเติบโต จะได้ขั้นได้ตำแหน่งมีชื่อเสียง เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านได้ดีมีชื่อเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแม้นว่าท่านต้องการที่อยากจะสอบเพื่อให้ตำแหน่งที่สูงขึ้นท่านก็สอบผ่าน เพราะว่าช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็เห็นศักยภาพในการทำงานของท่าน แล้วก็พร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือ support ตัวท่านนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะได้ตำแหน่งด้านการเงินที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เอาเป็นว่าด้านการงานดีในขั้นได้ตำแหน่งสำหรับท่านที่ทำงานในธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ก็ท่านมีชื่อเสียงมากๆเลย มีคนมากมายบอกกล่าวต่อๆกันไปในชื่อเสียงของท่าน แล้วก็หลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจการงานของท่านนะคะ ก็ เอาเป็นว่าดวงการงานดีทั้งงานธุรกิจส่วนตัวและก็งานทั่วไป สำหรับนักศึกษาเล่าเรียนนั้นถ้าเรียนจบท่านก็ไปสมัครงานเขาก็รับท่านเข้าทำงานทันที นะคะมันเป็นช่วงจังหวะดวงการงานการเรียนดี ในช่วงเดือนสิงหานี้ ต่อไปมาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินนั้น อันที่จริงแล้วการเงินการทองของท่าน มันดีมันอยู่ในฐานะการเงิน ที่ดีที่มั่นคงนะคะแต่ว่าเดือนนี้ ท่านมีรายการจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะนะคะ รายรายรับมันก็มีเข้ามาอยู่แต่ว่ามันมันมีเข้ามาแต่ว่ารายจ่ายมันจะมีเยอะเยอะกว่ารายรับดังดังนั้นท่านก็เลยยังตึงเครียดในเรื่องการเงินอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่ารายรับรายจ่าย มันไม่สมดุลกัน แต่ท่านก็ไม่ได้มีปัญหาการเงินก็ไม่ได้สั่นคลอนเนื่องจากว่าฐานะการเงินของท่านนั้นมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิก ความรักก็ดี แม่หมอจะแยกความรักเป็นสองแบบหนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักสำหรับคนโสดนั้น ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ หากใครโสดอยู่ หรือว่าอยู่บนคานทองอยู่ ก็ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะเพราะว่าช่วงเดือนนี้ มันเหมือนมีกามเทพ จับสอนมาที่จะแผง ปักอกปักใจท่าน แล้วก็จะมีคนมาขายขนมจีบให้กับท่าน จะมีคนนำเอาความรักที่ดีๆมาสู่ตัวท่าน จะมีคนนำรักแท้รักจริงมาสู่ตัวท่านเป็นช่วงจังหวะที่ จะได้พบเจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสก็ยังว่าได้เลยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ขอให้แต่งตัวสวยสดงดงาม เพื่อให้มีเมตตามหานิยมมีสรีระสวยสดงดงามเปล่งปลั่งเพื่อจะได้สะดุดตาต้องใจ กับเพศตรงข้ามนะคะ ไม่ว่าท่านที่เป็นโสดจะเป็น ท่านหญิงหรือท่านชายก็ดูดีมีเสน่ห์มาก ดังนั้นก็จะมีคนมารักมาชอบท่านเยอะ แล้วคนที่มารักมาชอบท่านนั้น ก็จะมีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ และ ถ้าหากท่านใด มีคนต่างประเทศมารักมาชอบมาจีบท่านนั้น จะยิ่งดีมากเลยเพราะว่าเขาเอาความรักที่แท้จริงมาสู่ตัวท่าน เอาความรักจริงหวังแต่งมาสู่ตัวท่าน พร้อมกับนั้น เขาก็มีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในนะคะโปรไฟล์ของเขาดีมากๆดังนั้นหากแม้นว่าใครที่โสดมาก่อนนี้โสดมานานแล้วอยากจะสละโสดสักที ก็ไม่มีปัญหาเลย ดังนั้นช่วงนี้มันเปรียบเสมือน น้ำขึ้นให้รีบตัก เจอคนรักก็ให้รีบแต่งงานมันจะประมาณนี้แหละ นะคะ ก็เอาเป็นว่าคนโสดก็จะไม่โสดอีกแล้วล่ะนะคะ ทีนี้มาดูคนที่ มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัว ทั้งสามีและภรรยาต่างก็ ให้ความรักที่ดีต่อกันให้ความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอันใดเลยต่างก็ รักใคร่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันไปกินไปเที่ยวด้วยกัน หรรษายังมีความสุขดี นะคะ ต่อไป มาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเคราะห์แล้วในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ท่านที่เกิดราศีพิจิกไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆไม่มีอุบัติเหตุเพศภัยใดๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าการงานดีการเงินฐานะการเงินก็ดีไม่สั่นคลอน แล้วก็ความรักก็ดีทั้งคนโสดคนมีคู่ เคราะห์ก็ไม่มีนะคะ ทีนี้ถามว่า ปัญหามีไหม ท่านที่เกิดในราศีพิจิกท่านก็มีปัญหาอยู่ ปัญหาที่ว่านี้นั่นก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนโสด ไม่ว่าท่านจะเป็นคนมีคู่หรือครอบครัว จะมีปัญหาตามมานั่นก็คือ ท่านจะมีรักแทรกรักซ้อนเข้ามานะคะ และรักแทรกรักซ้อนที่เข้ามานั้นเขาก็รักท่านจริงๆด้วยนะคะรัก นำเอาความรักที่แท้จริงมาให้กับท่าน ทั้งทั้งที่เขารู้ว่า ท่านนี้ มีคู่แล้วท่านนี้มีภรรยาแล้วท่านนี้มีสามีแล้ว เขาก็ยังเอาความรักอันเร่าร้อนมาสู่ตัวท่านนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ก็เอาเป็นว่า ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้ ก็เป็นว่าปัญหาเรื่องความรักก็ไม่มี แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากจะเตือนอยากจะให้ระวังนั่นก็คือ หากมีรักแทรกเข้ามานะคะหากคราใดมีรักแทรกเข้ามา ขอให้ตัวท่านนี้ จงรักด้วยสมองนะคะ รักด้วยสมองอย่าได้รักด้วยใจ ถ้าเรารักด้วยใจแล้ว มันมันจะเอนเอาความรักเอนไปหาเขาโดยไม่มีเหตุมีผล แล้วพอเอนใจไปไปถลำลึกรักเขาเป็นจริงเป็นจัง ทีนี้มันก็จะเจ็บปวดเนื่องจากว่า มันไม่สมหวังในความรักนะคะมันไม่สมหวังในความรัก ดังนั้นถ้ารักด้วยสมอง ก็คือรักได้ รักได้แต่ว่าจะแต่งงานมั่นหมายกันไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบการทำนายไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการทำนายนี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง หากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอ ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาทนะคะ เอ่อและแต่ว่าในการตรวจเช็คดวงชะตา ถึงแม้ว่าเป็นภาพรวม แต่ถ้าว่า ความแม่นยำก็มีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ โอเค หากท่านต้องการจะดูก็มาดูที่บ้านหรือหากท่านไม่สะดวกมาดูที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ แอดมาเป็นเพื่อนกัน เมื่อแอดมาเป็นเพื่อนกันดีแล้วหากท่านต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ก็ให้ท่านนี้ โทรมาและนัดวันนัดนัดวันเวลาที่จะดูนะคะ นัดวันเวลาที่จะดูแล้วก็ เมื่อพร้อมแล้วแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ เดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นแม่หมอแม่หมอก็จะได้เห็นท่านแล้วท่านก็จะได้ ตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่นี้ตรวจจากไพ่นี้แล้วท่านก็จะมีพลังจิตพิเศษซิกเซนจูนกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงชะตาของท่านโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว นะคะโอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะและก่อนจากไปแม่หมอก็ขออวยพรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล